นายกสั่งเยียวยาอุทกภัยใต้ สั่งทุ่มงบ พักหนี้ สินเชื่อ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ช่วยประชาชนและภาคธุรกิจทันที นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แถลงผลการประชุมบูรณาการช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคใต้ โดยเน้นเรื่องการเยียวยาฟื้นฟู และลดภาระค่าใช้จ่ายทั้งประชาชนและผู้ประกอบการ โดยพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นพื้นที่ประกาศใช้พรกฉุกเฉิน เพื่อให้การปฏิบัติงานคล่องตัวขึ้นรัฐบาลสั่งการให้รองนายกรัฐมนตรีหลายคนประจำพื้นที่เพื่ออำนวยการสั่งงานแทนนายกได้ทันที พร้อมระดมกำลังทุกฝ่ายเพื่อเร่งทำให้น้ำลดและช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่อง ในเรื่องของระบบสาธารณสุขได้มอบหมายให้นายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้ดำเนินการให้เกิดความมั่นใจในการให้บริการคนไข้ในโรงพยาบาลในพื้นที่รวมถึงโรงพยาบาลในจังหวัดใกล้เคียงตลอดจนการเตรียมพร้อมในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามถ้ามีความจำเป็น ขณะที่กระทรวงการคลังเตรียมขยายวงเงินทดรองราชการให้ผู้ว่าราชการจังหวัด หนึ่งร้อย ล้านบาท และเร่งรัดการจัดซื้อจัดจ้างภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉิน รวมถึงเตรียมมาตรการพักหนี้ พักดอก และสินเชื่อดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพื่อฟื้นฟูหลังน้ำลด กรมอุตุรายงานคาด สาม วันจากนี้สถานการณ์ฝนในจังหวัดสงขลาจะลดลง นายภราดร ปริศนานันทกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัย หรือสปกช เป็นประธานการประชุมสปกช โดยมีรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม โดยช่วงหนึ่งตัวแทนของกรมอุตุนิยมวิทยารายงานสถานการณ์สภาพอากาศวันนี้ต่อที่ประชุมว่าวันนี้ฝนลดลงตามลำดับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน มีฝนตกหนักบางพื้นที่สูงสุด หกสิบ มิลลิเมตร ที่จังหวัดยะลา ส่วนเช้าวันนี้มีฝนตกบ้างเล็กน้อย แต่ไม่หนักเท่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกาที่ผ่านมา โดยคาดการณ์ว่า สาม วันหลังจากนี้ปริมาณน้ำฝนจะลดลง และย้ำว่าสถานการณ์ฝนที่จังหวัดสงขลาจะคลี่คลาย ส่วนพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงมีฝนอยู่ อยู่ในเกณฑ์ ยี่สิบถึงห้าสิบ มิลลิเมตร ส่วนวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ยังมีฝนแต่ไม่มากนัก นางสาวแพทองธารชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยพี่ชายและพี่สาว เดินทางเข้าเยี่ยมนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่เรือนจำคลองเปรม จากนั้นนางสาวแพทองธารได้เดินออกมาพร้อมซองใส่เอกสาร ซึ่งเป็นภาพถ่ายกับผู้เป็นพ่ออยู่พร้อมหน้ากับลูกๆ และเปิดเผยว่าวันนี้ทางเรือนจำทุกจังหวัดจัดให้เป็นวันเยี่ยมแบบใกล้ชิดถึงตัวในช่วงของเทศกาลปีใหม่ได้มีการนั่งรับประทานอาหารโต๊ะเดียวกันได้ นอกจากนี้นางสาวแพทองธารยังเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าได้ร่วมรับประทานก๋วยจั๊บและแฮมเบอร์เกอร์กับคุณพ่อและคุณพ่อแข็งแรงขึ้น รวมถึงยังบอกด้วยว่ามีการพูดคุยกันถึงสถานการณ์น้ำท่วมที่ภาคใต้ ซึ่งคุณพ่อได้แสดงความเป็นห่วง สื่อนอกตีข่าวน้ำท่วมหาดใหญ่มีผู้เสียชีวิต สามสิบสาม ราย สื่อนอกรายงานน้ำท่วมหาดใหญ่ มีคนเสียชีวิต สามสิบสาม ราย มีผู้เดือดร้อน สอง ล้านคน สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าประเทศไทยกำลังเผชิญกับอุทกภัยครั้งรุนแรงที่สุดในรอบหลายทศวรรษ เนื่องจากฝนตกหนักต่อเนื่อง ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบสาม ราย และมีประชาชนมากกว่า สอง ล้านคนได้รับผลกระทบ โดยภาครัฐต้องระดมเรือรบ เฮลิคอปเตอร์ และกำลังทหารเข้าช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนในหลายพื้นที่ภาคใต้กว่า สิบ จังหวัด ซึ่งประสบกับภาวะน้ำท่วมหนัก โดยเฉพาะอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ที่มีปริมาณฝนสูงสุดในรอบ สามร้อย ปี โดยวัดได้ถึง สามร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ภายในวันเดียว ขณะที่มีประชาชนราว หนึ่งหมื่นสามพัน คนที่สามารถเข้าพักในศูนย์พักพิงชั่วคราวได้ สถานการณ์รุนแรงยังเกิดขึ้นทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งเวียดนาม มาเลเซีย และอินโดนีเซีย ซึ่งมีทั้งผู้เสียชีวิตและมีผู้สูญหาย ภัยพิบัติครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในวิกฤตน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สุดของภูมิภาคในรอบหลายปี และยังอยู่ในระหว่างการเร่งให้ความช่วยเหลือจากรัฐบาลจากทุกประเทศ